สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ ปากน้ำประแสครับ ตอนนี้ ปากน้ำประแส ตรงเรือ หลวงประแสครับตรงนี้คือบรรยากาศ เช้าๆนะครับ เวลา9 โมงกว่า ครับวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ครับ ตรงนี้เป็นเรือหลวงประแสครับ เรือรบ ก็จะ มีเนี่ยครับ มีคนมาเล่นพารามอเตอร์ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นชมเรือหลวงประแสกันครับ มาสัน ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์ เรือหลวงประแสครับ นี่ครับ 412 เป็นเรือ ประแสที่ปลดประจำการนะครับ แล้วก็ เอามา ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นที่ระลึก เรือหลวงประแส ตั้งตามชื่อแม่น้ำครับ กำลังปรับปรุงครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นปากน้ำประแสครับ นี่ครับปากน้ำประแส ปากน้ำประแสครับ นี่คือตัวเรือหลวงประแสครับ นู่นครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนครับ ไปกัน กินน้ำลึก 15 เมตร เรือหลวงประแสเรือเป็นเรือรบ ของกองทัพเรือที่ปลดประจำการ แล้วก็มาตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ อนุสรณ์สถาน เรือนี้เคยใช้ในสงครามโลกครับ วีรกรรมในสงครามโลกครั้งที่สอง อ่ะ ขึ้นมา มาครับ จับไปดิ ขึ้นมาแล้วสูงนะ ขึ้นมาแล้วสูงครับ มีวิว ดูวิวค่อนข้างสูงครับ อันนี้เป็นไง ห้องจัดแสดงเรือ เวลาเขาเปิดตรงนี้ มันนี่เขาล็อกไว้
ไม่ใช่ มีเขาล็อก
ไม่มันต้องล็อกสองข้างนะ อ๋อเขาล็อกไว้ เดินดูข้างหน้า มาดูข้างหน้าเรือนะครับ สูงมากครับ บรรยากาศ มาก็จะเห็นวิว
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือป้อมปืน เรือหลวงประแสปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 76/50 ยิงไกลสุด 13 กิโลครับ มีลูกปืน 180 นัดอันนี้เป็นป้อมปืน เก่า นี่ครับปืนเก่า ปืนยังใช้ได้ครับ โอ้อากาศดีมากครับลมเย็น เนี่ยปืนครับ ขึ้นนั่งนะ ขึ้นนั่งนะ ขึ้นนั่งได้
นี่คืออะไร
ขึ้นนั่งนะ นี่คือนั่งตรงนี้
ทำไม
อันนี้เขา ที่เขาเอาไว้สมอ ว่านสมอ เนี่ยเวลาดึงสมอขึ้นมาเนี่ยสมอหดสมอ เวลาจอด กลางทะเลก็จะ ว่านสมอขึ้นแล้วก็กางสมอ บรรยากาศ ปากน้ำแม่น้ำประแสครับเข้าไปนู่นคือแม่น้ำประแส เป็นปากน้ำครับ ฝั่งนู้นเป็นจังหวัดระยองครับ นี่คือด้านหัวเรือนะ เรือครับ ท้ายเรือ เอาหนูไปนั่งนะ เดี๋ยวลุงถ่ายรูป ป้อมปืน 76/60 ขึ้นไปเลย เอาเท้าเหยียบตรงนั้นได้ไหม แล้วก็ เล็ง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  นี่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ หัวเล็งครับหัวเล็งปืนใหญ่ มันหันไม่ได้แล้ว อันนี้ที่เก็บลูกปืน
เนี่ย
จะเก็บลูกปืน เขาดูแลทำความสะอาดเรียบร้อยดีนะครับสะอาดสะอาดครับ เป็นช่วงบูรณะ ปฏิสังขรณ์อยู่ อ๋อทางขึ้นอีกด้านหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ นี่คือทางขึ้นครับ ฝั่งหนึ่งทั้งสองข้าง อย่าไปเล่นอย่าไปใกล้สายไฟ
แอร์ดังขนาดนี้เลย
ดูท้ายเรือก่อนเดี๋ยวพาขึ้นข้างบน ดูท้ายเรือครับมีอะไรนี่ครับมีเรือ เล็กเอาไว้ ลำเลียง ประจำเรือขึ้นบกขึ้นฝั่ง ปืนต่อสู้อากาศยาน 20 มิลลิเมตรครับ ยัง อยู่ในสภาพดีครับ ปืนต่อสู้อากาศยาน 20 มิลลิเมตร
เวลายิง
เวลายิงเขาจะมีไกกด ไกมันอยู่ตรงนี้ ถอดออกแล้ว
เนี่ย
เป็นเรือปืนครับเรือหลวงประแส นี่ก็ถอดปืนออกไปแล้วบางส่วนครับ ท้ายเรือครับ ท้ายเรือก็จะมีนี่ครับ ปืน 76/60 เหมือนกัน ยังมีลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง นี่ลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
มีเหรอ
มีสะพานเดินเรือข้างล่าง
นี่ใส่ลูกกระสุน
ว่าถ่ายลูกปืน ปืน 76/60 หมุนได้ไหม ไม่ได้แล้วมันล็อก ยิงได้13 กิโลเนี่ย ยิงได้13 กิโลครับ เห็นไหม นี่บรรยากาศบน สะพานเดินเรือชั้นที่2เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบน หนูระวังลื่น ระวังลื่นครับ อย่าไปเหยียบตรงน้ำนะ เออ อ๋อ ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม เอาเข้าเดี๋ยวลงถ่ายรูปนะ มาถ่ายรูปครับ ปืน 76 ทับ อันนี้ปืน 20 ครับ 20 มิลลิเมตร หันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันมาทางนี้โอเคโอเคโอเค อ้าวนั่นแหละ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นบนนู่นครับทางนู้นคือสะพานเดินเรือครับ อันนั้นเสากระโดงเรือครับมีเรดาร์ยังติดอยู่เลยครับ เรดาร์ควบคุมการยิง มาขึ้นไป อันนี้พาเด็กน้อย หนูไม่ได้เอากระเป๋าอันนี้มานะกระเป๋าที่สะพายข้างหนูจะได้ใส่อันนี้ไง ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์ มีหลายชั้นครับเนี่ยชั้นนี้ครับมี เนี่ยปืนก็ยังติดอยู่ครับ เนี่ย มาเชล MG 20 มิลลิเมตรนะครับ MGNC NECH Mark II 20 มิลลิเมตร
450 นัดเลย
ความเร็วในการยิง 450 นัดต่อนาที ยิงได้ไกลสุด 4,400 เมตร หวังผล 1,500 เมตรนะครับ ปืนเก่าแก่ครับ 20 มิลลิเมตร หัวระเบิดครับ นี่ก็ 76/50 เหมือนกัน เหมือนเดิม มี2ชั้น3ชั้น เรือสมัยก่อน จะมี ปืนเยอะมากครับ นี่ครับตราแผ่นดินยังอยู่ครับตราเรือหลวงทริปแรกของวันนี้ครับ ไปจันทบุรีเริ่มต้นที่ ปากน้ำประแสนะครับ มาเรือหลวงประแสกันครับ เอาขึ้นนี้ขึ้นนี้ ขึ้นนี้
เออ โอ้
เริ่มสูงขึ้นมาเรื่อย
เนี่ยถึงห้องคนขับแล้ว
อันนี้ก็ปืน เอาระวังหัวระวังหัว <laughs> นี่ครับ ท่าเรือประมงปากน้ำประแสหนูระวังกระจกนี่ไปห้องขับเรือ ไปห้องขับเรือครับ ขึ้นไปก็ มาดูนะครับ อันนี้คือสะพานเดินเรือครับหรือห้องถือท้ายครับ นี่ครับห้องถือท้ายก็ยังอยู่ในสภาพที่
ได้เต็มเลย
เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นห้องสุดท้าย อันนี้เข็มใยรู เนี่ยเวลาเขาจะเดินเรือเขาจะดูเข็มทิศ คือมีมาตรวัดลมวัดเข็มทิศ เรือจะได้ไม่หลงทาง
มีอ่อนเรือด้วย
มีออดเตือนภัย เรือเวลามีข้าศึกมาเนี่ยเขาก็จะมีออด
ที่ค่ะ
พังงาหลุดแล้ว ออดไว้เตือนภัย พังหมดแล้ว ตรงนี้เป็นสะพานเดินเรือ หรือห้องถือท้ายครับ ห้องถือท้าย นู่นเป็นเสากระโดงครับ เสากระโดงมีลังกาตรงนี้เขาเรียกลังกาครับ ที่ไว้ตรวจการครับอันนี้เป็นเจ้าที่ตรวจการ ในด้านก็มี เรือนี้เป็นเรือไอน้ำ ใช่ไอน้ำ เนี่ยตรงนี้เป็นเอาไว้ยามตรวจการ มีกล้องอยู่ sector ซ้าย sector ขวา ปืนเยอะมากครับ มาข้างหลังมีอะไรครับตัวนี้ อันนี้เป็นปล่องไฟครับ เป็นปล่อง สะพาน แม่น้ำประแสครับ ปากอ่าวปากแม่น้ำฝั่งทางนู้นก็จะมี วัดแล้วก็ศาล น่าจะมีศาลของ กรมสมัยพรครับเสนียง ครับอีกแห่งหนึ่งของ พิพิธภัณฑ์ของกองทัพเรือ เรือหลวงประแสครับ เราจะลงไปกันแล้ว
บันไดมันติดกันเลย
ได้ เมื่อกี้เราขึ้นทางโน้นเดี๋ยวเราลงทางนี้
มีชั้นลงไปอีกเหรอ
ชั้นนู่นนะ จะไปลงมันไม่มีอะไรอ่ะ ข้างหลังอ่ะ มีปืนมีอะไรเหมือนเดิม มันจะดูอ่ะ
ไม่ตอนแรกมันมีอีกชั้นนึง
อันนี้ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
จับไปดีนะ
ครับ
นี่ครับสะพาน บันไดครับ เดี๋ยวลงฝั่งนี้ ว่ามีอะไรบ้างครับ ก็จะเป็นข้อปฏิบัติในการขึ้นชมเรือครับ ห้ามทิ้งขยะห้าม ส่งเสียงดังห้ามปีนป่ายห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นระวังเด็ก ประกาศเทศบาลตำบลประแส นี่ชั้นข้างล่างเนี่ยที่ว่าหนูมันมีชั้นหนึ่งที่จะลงมาเมื่อกี้ไง เรือนี้เป็นเรือปืนต่อต้านเรือดำน้ำ ปราบเรือดำน้ำด้วย เนี่ยจะมีรางข้างหลังมีรางปล่อย ระเบิด โจมตีเรือดำน้ำหรือระเบิดลึก ข้างหลังนู่นครับ เนี่ยครับ มีรางระเบิดลึก เนี่ยรางระเบิด รางปล่อยลูกระเบิด เวลาเขาเจอเรือดำน้ำเขาจะปล่อยลูกระเบิดลงไป ระเบิดใส่เรือดำน้ำ
ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มากมันเหมือนปิ๊บเหมือนกับปิ๊บ เรือหลวงประแสครับพี่น้อง อยู่ในช่วงของการบูรณะปฏิสังขรณ์ครับ ปรับภูมิทัศน์ คลิปแรกของวันนี้ ระวังนะลูก วันนี้พาเด็กน้อยคนหนึ่งมาเที่ยว น่าดูตรงนี้มันจะเป็นอะไร รายนามผู้บริจาค อ๋อ นี่ไง เรือหลวงประแสนะครับ ประวัติของเขานะครับ เป็น เรือรบหลวงประเภทเรือฟริเกต สั่งต่อมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ สร้างเมื่อวันที่ สร้างเสร็จ วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2487 นู่นครับ ได้รับมอบเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2494 กี่ปีแล้วนะ
ก็ประมาณ20 2,000
เป็นเรือที่ต่อจาก ประเทศญี่ปุ่น สังกัดกองเรือปราบเรือดำน้ำ ปลดประจำการเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2543 ก็ไม่นานนะ เป็นเรือปราบเรือดำน้ำ
มันอยากเห็นตอนมันลงน้ำ
ลงน้ำไม่เห็น เขาขึ้นมา
ขึ้นมาจากไหน
ขอแก้ไขครับต่อที่ ประเทศอเมริกานะครับ รัฐ วิลมิงตันเมืองวิลมิงตันรัฐ แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา อาวุธประจำเรือก็จะมีปืน 76/50 3 กระบอก 40/60 2 กระบอกปืนกล 20 มิลลิเมตร 9 กระบอก แท่นยิงอาวุธปราบเรือดำน้ำ ชนิดเฮดฮอก 1 แท่นมีท้ายเรือนะ ได้รับมอบโดยการช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐอเมริกา ก็ ขอลงคลิป แรกเรือหลวงประแสไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปใหม่ คลิปต่อไปครับจะไปที่อ่าวคุ้งกระเบนครับ สวัสดีทุกท่าน เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ